น่าสะพรึงกลัว โหรฟองสนานเตือน ทำนายปี 2569 ปีม้าไฟ หายนะใหญ่กลางเดือนมกราคม วันเปลี่ยนชะตาเมือง เตรียมรับมือกับวิกฤตน้ำท่วมใหญ่และสงคราม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เสียงเตือนจากโหรฟองสนานไม่ได้มาเพื่อสร้างความกลัว แต่เป็นสัญญาณอันตรายที่ไม่มีใครกล้ามองข้าม วันที่ 15 มกราคมถูกชี้ชัด ว่าเป็นวันเปลี่ยนชะตาที่แรงสั่นสะเทือนจะลุกลามจากเรื่องเล็กกลายเป็นพินาศใหญ่ อำนาจเงินตราธรรมชาติและชะตาคน จะเคลื่อนพร้อมกันราวโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง บางคนจะสูญเสียโดยไม่ทันตั้งตัว บางความลับจะถูกเปิดโปง บางเหตุการณ์จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะทุกคำเตือนที่มีมาและทุกสัญญาณกำลังชัดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนายธรรมดา คุณอาจกำลังประมาทกับสิ่งที่กำลังจะเกิด ฟังต่อให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงขนลุก คำเตือนครั้งนี้ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกบางอย่าง อย่าลืมกดไลค์และร่วมพิมพ์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันมุมมองต่อเรื่องนี้ด้วยค่ะ ตอนที่ 1 ท่ามกลางลมหนาวที่พัดพาเอากลิ่นอายของความไม่แน่นอนเข้ามาปกคลุมสยามประเทศ เรื่องราวที่เราจะเปิดบันทึกกันในวันนี้ เริ่มต้นขึ้นที่รอยต่อของกาลเวลาเมื่อดวงดาวบนฟากฟ้า เริ่มขยับเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดครั้งหนึ่ง ในรอบหลายสิบปี นักพยากรณ์ผู้เฝ้ามองดวงดาวอย่างละเอียดถี่ถ้วน หรือที่เราจะขอเรียกว่าอาจารย์แม่ แห่งวงการโหราศาสตร์ ได้ถอดรหัสสัญญาณจากฟากฟ้า พบว่าปีพุทธศักราช 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ไม่ใช่ปีม้าธรรมดา แต่มันคือ ปีม้าศึกที่คึกคะนองและร้อนแรงดังไฟบรรลัยกัลป์ สัญญาณแรกที่ส่งเสียงเตือนดังกึกก้อง ไม่ได้มาจากเสียงประทัดฉลองปีใหม่ แต่เป็นเสียงปืนใหญ่และระเบิดที่ดังกัมปนาทขึ้นทางทิศตะวันออกของประเทศ ย้อนกลับไปในช่วงปลายปีเก่าต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีใหม่ ความขัดแย้งระหว่างไทยกับเพื่อนบ้าน ทางฝั่งกัมพูชาที่เคยคุกรุ่นอยู่ใต้พรมได้ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง จนกลายเป็นไฟสงครามย่อมๆที่เราไม่อาจมองข้ามได้ เรื่องราวนี้สอดคล้องกับคำทำนายที่ว่า ดาวอังคารดาวแห่งสงครามและความกล้าหาญ ได้โคจรเดินหน้าเข้าสู่ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุด ซึ่งแปลความหมายได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงพลังและยิ่งใหญ่ที่สุด คุณลองจินตนาการภาพตามนะคะ ในช่วงวันที่ 15 มกราคม ยาวไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ดาวอังคารดวงนี้จะแผลงฤทธิเดชอย่างเต็มที่ ส่งผลให้กองทัพและเหล่านักรบของไทย ที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติ กลับมามีความเข้มแข็งดุดัน และเกรียงไกรอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในสมรภูมิรบที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ช่องบกภูมะเขือ หรือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล กองกำลังของเราจะสามารถสำแดงอานุภาพ เข้ายึดพื้นที่คืนและผลักดัน ผู้รุกรานออกไปได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด จนสื่อต่างชาติบางสำนักถึงกับขนานนามปฏิบัติการนี้ว่า ปฏิบัติการ 6 ชั่วโมงที่รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ แต่ทว่าในความโชติช่วงของเปลวไฟแห่งชัยชนะ มันก็แฝงไปด้วยความสูญเสียและความตรึงเครียดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ตามตำราโหรโบราณท่านว่าไว้ เมื่อดาวนักรบเรืองอำนาจ บ้านเมืองมักจะต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อกลิ่นคาวเลือด และความเหนื่อยยากแสนสาหัส เกณฑ์ชะตาเมืองระบุชัดเจนว่า แม้เราจะไม่แพ้ในศึกครั้งนี้ แต่เราจะถูกบีบคั้นจนหน้าเขียวหน้าเหลือง เหมือนคนโดนกรรไกรหนีบ การเผชิญหน้ากันครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของกระสุนปืน แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและผลประโยชน์มหาศาล ที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำและผืนดิน ประเด็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง คือเรื่องของบันทึกความเข้าใจปี 44 หรือข้อตกลงเรื่องพื้นที่ทางทะเล ที่กลายเป็นเชื้อไฟชั้นดี ในการปลุกระดม กระแสความรักชาติให้ลุกโชน ผู้คนในสังคมจะเกิดความแตกแยกทางคิดต่างอย่างรุนแรง ฝ่ายหนึ่งมองว่าต้องรักษาอธิปไตยไว้ด้วยชีวิต อีกฝ่ายมองถึงประโยชน์ทางพลังงาน ที่จะมาหล่อเลี้ยงประเทศ ความขัดแย้งนี้จะไม่ได้จบลงง่ายๆ แค่การหยุดยิงในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อให้ชาวบ้านได้กลับไปฉลอง และให้นักท่องเที่ยวได้เดินทาง แต่มันคือการพักยกเพื่อรอวันระเบิดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งภัยอาเพศและการเปลี่ยนแปลงแบบหักดิบ โคจรมาทำมุมเล็งกับดาวอังคารในช่วงเวลานั้นเอง บทบาทของทหารจะกลับมาโดดเด่น นำหน้าการเมืองประชาชนที่หวาดกลัวภัยสงคราม จะเริ่มมองหาผู้นำที่เข้มแข็งเด็ดขาด มาปกป้องคุ้มครอง ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้โฉมหน้าของการเมืองไทย เปลี่ยนไปตลอดกาล เราอาจจะได้เห็นการกระชับอำนาจการจัดระเบียบสังคมใหม่ ที่เคร่งครัดหรือแม้แต่การใช้กฎหมายพิเศษ เพื่อควบคุมสถานการณ์ความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้นจากมือที่สาม หรือกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่เข้ามาแทรกแซงเพื่อหวังผลประโยชน์จากความขัดแย้งนี้ ดังนั้นในช่วงต้นปีม้าศึกนี้สิ่งที่พวกเราทุกคนต้องเตรียมใจรับมือคือ ความผันผวนของสถานการณ์ชายแดน ที่อาจลุกลามบานปลายมาถึงเศรษฐกิจปากท้อง การค้าขายชายแดนอาจต้องหยุดชะงัก พี่น้องที่ทำมาหากินแถบนั้นต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ เสียงปืนอาจจะเงียบไปชั่วคราว แต่กลิ่นไอสงครามยังคงลอยวนอยู่ในอากาศ รอเพียงสะเก็ดไฟเล็กๆเพียงนิดเดียว ที่จะจุดชนวนให้มันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง และเมื่อถึงเวลานั้นดาวอังคารที่ส่องแสงสีแดงฉาดบนท้องฟ้า จะเป็นพยานสำคัญถึงความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษ ที่ส่งทอดมาถึงลูกหลานไทยในยุคปัจจุบัน ตอนที่สอง เมื่อไฟสงครามเริ่มมอดลง หรืออาจจะยังครุกรุ่นอยู่ใต้น้ำ ภัยพิบัติอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัวไม่แพ้กัน ก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ หากทางโหราศาสตร์ดวงดาวบอกเล่าถึงไฟ และการต่อสู้ทางฝั่งของจิตวิญญาณ และนิมิตลี้ลับจากพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงฌาน กลับมองเห็นสายน้ำที่เชี่ยวกราก และมืดมน ท่านเจ้าคุณผู้มีญาณบารมี เกี่ยวกับพญาครุฑแห่งวัดดังฝั่งธนบุรี ท่านได้กล่าวเตือนไว้อย่างน่าขนลุกว่า ปีนี้จะเป็นปีที่พญานาคที่จะเข้ามามีบทบาทอย่างมาก แต่ไม่ใช่พญานาคธรรมดา ท่านเปรียบเปรยเป็นพญานาคตาบอดสองตัว ที่จะมาพ่นน้ำใส่เมืองมนุษย์ คำว่าพญานาคตาบอดในที่นี้มีความหมายลึกซึ้ง และน่ากังวลใจยิ่งนัก ลองจินตนาการถึงงูใหญ่ ที่มีฤทธิเดชแต่ไร้การมองเห็น เมื่อมันเคลื่อนไหวย่อมปราศจากทิศทางที่แน่นอน ควบคุมไม่ได้และคาดเดาไม่ได้ นั่นหมายถึง น้ำที่จะมาในปีนี้แต่ไม่ได้มาตามฤดูกาลปกติ ไม่ได้ตกต้องตามคำพยากรณ์ของกรมอุตุ แต่จะมาแบบจู่โจมรุนแรงและไร้ความปราณี ฝนอาจจะตกหนักในที่ที่ไม่ควรตก น้ำป่าอาจจะหลากมาในตอนที่ไม่มีใครตั้งตัว เหมือนคนตาบอดที่เดินชนทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ท่านเจ้าคุณได้เตือนสติพวกเราว่า ให้ระวังเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่จะรุนแรง เทียบเท่ากับครั้งประวัติศาสตร์เมื่อเกือบ100 ปีก่อน สมัยที่น้ำท่วมถึงลานพระบรมรูปทรงม้า ในครั้งนั้นกรุงเทพเมืองฟ้าอมรของเรากลายเป็นเมืองบาดาล ผู้คนต้องพายเรือสัญจรกันบนถนนสายหลัก และในปีนี้ภาพจำเหล่านั้น อาจหวนกลับคืนมาอีกครั้ง มวลน้ำก้อนยักษ์จะไม่ได้มาแค่จากฟ้า แต่จะมาจากดินที่อุ้มน้ำไว้ไม่ไหว จากเขื่อนที่ล้นปรี่และจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดของมนุษย์ ผสมโรงกับความวิปริตของธรรมชาติ ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือพี่น้องทางภาคใต้ ด้ามขวานทองของไทย ท่านได้เห็นนิมิตของคลื่นยักษ์ที่ถาโถมเข้าใส่ฝั่ง ท่านได้ใช้คำว่าน้องๆสึนามิ ซึ่งแม้จะฟังดูเบากว่าสึนามิของจริง แต่ความเสียหายย่อมไม่ใช่เรื่องล้อเล่น มันอาจเกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล หรือพายุไซโคลนลูกใหญ่ที่พัดพาเอามวลน้ำทะเลหนุนสูง เข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทำกิน ความน่ากลัวของพญานาคตาบอด คือเราไม่รู้ว่ามันจะเลื้อยไปทางไหน จะฟาดหางลงที่ใด และเมื่อไหร่ที่มันจะสงบลง นอกจากภัยจากน้ำแล้ว ดินก็จะเป็นอีกธาตุหนึ่งที่แปรปรวนตามตำราโหรระบุว่า เมื่อธาตุน้ำมีกำลังแรงเกินไป ธาตุดินจะอ่อนแอและทรุดตัว เราอาจจะได้เห็นข่าวตึกถล่ม สะพานขาด หรือดินสไลด์ปิดทับเส้นทางสัญจรในพื้นที่ภูเขา ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลพวงมาจากความไม่สมดุลของธรรมชาติ ที่มนุษย์เราได้ไปรบกวนมันมาอย่างยาวนาน ปีนี้ธรรมชาติจึงมาทวงคืน ในรูปแบบที่รุนแรงและคาดเดาได้ยากที่สุด สิ่งที่น่าตกใจคือช่วงเวลาที่น้ำจะมานั้น อาจจะมาเร็วกว่าปกติตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ฝนจะเริ่มเทลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ทำให้ปริมาณน้ำสะสมอย่างรวดเร็ว และเมื่อถึงปลายปีซึ่งปกติจะเป็นช่วงที่น้ำเริ่มลด กลับกลายเป็นช่วงวิกฤตที่สุดที่น้ำเหนือจะหลากลงมา สมทบกับน้ำทะเลหนุน เกิดเป็นภาวะน้ำล้อมเมืองที่บีบคั้นหัวใจคนเมืองหลวงและปริมณฑล ใครที่คิดว่าปีที่แล้วหนักกว่าแล้ว ปีนี้ขอให้เตรียมตัวและพร้อมกว่าเดิม เป็น2เท่า ยกของขึ้นที่สูง ตรวจสอบระบบไฟฟ้าและเตรียมเสบียงกลางไว้บ้าง เพราะเมื่อพญานาคตาบอดเริ่มอาละวาด ไม่มีใครรู้ว่ามันจะหยุดพักเมื่อใด เรื่องราวของภัยพิบัตินี้ ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ตื่นตระหนกจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่เป็นการนำสารจากครูบาอาจารย์มาบอกกล่าว เพื่อให้พวกเราไม่ประมาท การรู้ล่วงหน้าคือความได้เปรียบ หากเรารู้ว่าฝนจะตก เราก็แค่พกร่ม หากเรารู้ว่าน้ำจะท่วม เราก็แค่เตรียมเรือ การเตรียมพร้อมรับมือด้วยสติและความไม่ประมาท คือทางรอดเดียวที่จะทำให้เราผ่านพ้นปีแห่งมหาอุทกภัยนี้ไปได้ ขอให้จำคำของท่านเจ้าคุณไว้ให้มั่น พญานาคตาบอดอาจจะมองไม่เห็นทาง แต่เรามนุษย์ผู้มีปัญญาต้องมองเห็นภัย และหาทางหนีทีไล่ให้ทันท่วงที ตอนที่ 3 ผ่านพ้นเรื่องราวของสงครามและภัยธรรมชาติมาแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าภัยใดๆในโลกนี้ กลับเป็นภัยที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ด้วยกันเอง ในปีม้าศึกที่ร้อนแรงนี้สังคมไทยของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคที่ท่านเจ้าคุณได้ให้นิยามไว้อย่างน่าสะเทือนใจว่า ยุคไทยปล้นไทย หรือยุคที่คนไทยหันมาหากินบนความทุกข์ยากของพี่น้องร่วมชาติ อย่างน่าไม่อาย ภาพที่ท่านเห็นในนิมิตคือ ความเสื่อมโทรมของจิตใจคนที่ตกต่ำลงถึงขีดสุด ความโลภและความเห็นแก่ตัว เข้าครอบงำจิตใจจนมืดบอด ยิ่งกว่าพญานาคตาบอดเสียอีก กลุ่มมิจฉาชีพ จะไม่ได้มาในรูปแบบโจรโพกผ้าหน้าตาโหดเหี้ยมแบบในหนัง แต่จะมาในคราบของคนดี ใส่สูทผูกเนคไทหรือแม้กระทั่งห่มผ้าเหลือง แอบอ้างเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า เพื่อใช้ความศรัทธาของคนเป็นเครื่องมือในการหลอกลวง เราจะได้เห็นวิวัฒนาการของแก๊งสายด่วนลวงโลก หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ยกระดับความแนบเนียนไปอีกขั้น พวกมันจะไม่ใช่แค่โทรมาขู่ว่ามีพัสดุตกค้าง แต่จะมีหลักสูตรใหม่ที่เล่นกับจิตวิทยาของเหยื่ออย่างลึกซึ้ง มีการใช้เทคโนโลยีสร้างภาพและเสียงปลอมที่เหมือนจริงจนแยกไม่ออก ปลอมเป็นลูกหลานที่กำลังเดือดร้อน ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือแม้แต่ปลอมเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เพื่อชักชวนให้ลงทุนในธุรกิจ ลมๆแล้งๆที่ไม่มีอยู่จริง เป้าหมายของพวกมันไม่ใช่เศรษฐี มีเงินเหลือใช้ แต่กลับเป็นคนแก่คนเฒ่าที่อยู่บ้านลำพัง ครูเกษียณที่เก็บเงินก้อนสุดท้ายไว้รักษาตัว หรือชาวบ้านตาดำๆที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินทอง พวกมันจะซ้ำเติมคนเหล่านี้จนหมดเนื้อหมดตัว สร้างโศกนาฏกรรมในครอบครัวที่น่าสลดใจ และที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือ หัวหน้าขบวนการเหล่านี้กลับกลายเป็นคนไทยด้วยกันเอง ที่ไปตั้งฐานปฏิบัติการหลอกลวงคนชาติเดียวกัน ไม่มีความเมตตาปราณีหลงเหลืออยู่เลย นอกจากนี้วงการความเชื่อและศรัทธา ก็จะแปดเปื้อนไปด้วย เหลือบไปศาสนาพาณิชย์จะเฟื่องฟู จะมีหมอดูหมอเดาหรือร่างทรงกำมะลอผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด อ้างว่าสามารถขโมยดวง หรือแก้กรรมให้ร่ำรวยได้เพียงชั่วข้ามคืน ท่านเจ้าคุณได้ย้ำเตือนด้วยเสียงอันดังว่า การขโมยดวงนั้นไม่มีจริง ดวงชะตาของใครก็ของมัน กรรมใครก็กรรมมัน ไม่มีใครสามารถเอาเงินมาซื้อบุญหรือโยกย้ายกรรมชั่วให้หายไปได้ การหลงเชื่อพิธีกรรมเหล่านี้ คือการเปิดประตูรับโจรเข้าบ้าน เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา และอาจเสียสติได้ในที่สุด สังคมในปีนี้จะเต็มไปด้วยข่าวอาชญากรรมที่โหดเหี้ยมผิดมนุษย์ ลูกฆ่าพ่อแม่เพื่อแย่งสมบัติ พี่น้องฆ่ากันเองเพราะเรื่องที่ดิน หรือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัว ยาเสพติด ชนิดใหม่ๆ จะระบาดหนัก ราคาถูกและเข้าถึงง่าย ทำให้คนคลุ้มคลั่งขาดสติ ก่อเหตุสะเทือนขวัญกลางเมือง แบบเราไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันคือยุคที่ศีลธรรมกลายเป็นของหายาก และความไว้วางใจกลายเป็นสิ่งอันตราย ท่ามกลางความมืดมิดทางศีลธรรมนี้ สิ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่การหวาดระแวงจนไม่กล้าคบใคร แต่คือการมีสติรู้เท่าทัน อย่าโลภอยากได้ของคนอื่น อย่าหลงเชื่อคำหวานหรือผลตอบแทนที่เกินจริง และที่สำคัญคือต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเตือนคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ให้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมใหม่ๆของมิจฉาชีพ เพราะในยุคที่คนไทยจ้องจะปล้นคนไทยด้วยกันเอง เกราะป้องกันที่ดีที่สุดคือความรู้และความไม่ประมาท ขอให้จำไว้ว่าไม่มีทางลัดสู่ความร่ำรวยที่ยั่งยืน และไม่มีพิธีกรรมใดที่จะล้างบาปได้ หากเราไม่ลงมือทำความดีด้วยตัวเอง อย่าปล่อยให้ความโลภนำทาง จนตกเป็นเหยื่อของปีศาจในคราบมนุษย์เหล่านี้ ตอนที่ 4 เมื่อสังคมเริ่มอ่อนแอ เศรษฐกิจที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ ก็กำลังถูกบีบรัดจนแทบขาดอากาศหายใจ ตามคำทำนายของโหราจารย์ชื่อดัง ปีนี้ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่ากรรไกรหนีบหรือการถูกบีบอัด จากทั้งภายนอกและภายใน จนหน้าเขียวหน้าเหลือง มันคือสงครามเศรษฐกิจที่ไร้เสียงปืน แต่มีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงไม่แพ้ระเบิด จากปัจจัยภายนอกมหาอำนาจตะวันตก ภายใต้การนำของผู้นำคนใหม่ หน้าเดิมจะงัดเอานโยบายกำแพงภาษีสุดโหดออกมาใช้ เพื่อกีดกันสินค้าจากทั่วโลก รวมถึงสินค้าจากไทยด้วย กำแพงภาษีนี้จะสูงลิ่ว จนผู้ประกอบการไทยส่งออกลำบาก โรงงานที่เคยคึกคักอาจจะต้องลดกำลังการผลิต หรือเลวร้ายที่สุดคือต้องปิดตัวลง คนงานจำนวนมากเสี่ยงต่อการตกงานแบบไม่ทันตั้งตัว นี่คือพายุลูกใหญ่ที่พัดมาจากฝั่งตะวันตก และจะกระแทกเข้าสู่เศรษฐกิจไทยอย่างจริงจัง ส่วนปัจจัยภายในอิทธิพลของดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ในเรือนการเงินของดวงเมือง จะส่งผลให้ เกิดการปฏิวัติระบบการเงินครั้งใหญ่ รัฐบาลอาจจำเป็นต้องงัดมาตรการภาษีแบบหักดิบออกมาใช้ เพื่อหาเงินมาพยุงฐานะการคลัง หนี้สาธารณะที่พุ่งสูงขึ้นจากการกู้ยืมมาเยียวยาภัยพิบัติ และกระตุ้นเศรษฐกิจจนกลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ ข้าวของจะแพงขึ้น ค่าครองชีพจะดีดตัวสูง สวนทางกับรายได้ที่ฝืดเคือง เหมือนเรากำลังถูกกรรไกรขาหนึ่งหนีบเรื่องรายได้ อีกขาหนึ่งหนีบเรื่องรายจ่าย จนแทบกระดิกตัวไม่ได้ นอกจากเรื่องปากท้องแล้ว โหราจารย์ยังได้กางปฏิทินเตือนภัยอุบัติเหตุใหญ่ 4 รอบในปีนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดาวบาปเคราะห์ทำมุมร้ายแรงต่อดวงเมือง ประชาชนทุกคนควรวงกาปฏิทินแดงเถือกเอาไว้เลย รอบแรกจะเริ่มตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ยาวไปถึงกลางเดือนพฤษภาคม ซึ่งมักจะมาพร้อมกับพายุฤดูร้อน และการเดินทางที่เสี่ยงอันตราย รอบที่2คือช่วงต้นฤดูฝนเดือนมิถุนายน ถึงสิงหาคม ระวังเรื่องดินถล่มและอาคารทรุด รอบที่3และ4จะอยู่ในช่วงปลายปีตั้งแต่สิงหาคม ยาวไปจนถึงตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงพีคของน้ำท่วม และโรคระบาดที่มากับน้ำ คำเตือนระบุชัดเจนว่านี่คือช่วงเวลาที่พญามัจจุราชจะออกมาทำงานหนักที่สุด อุบัติเหตุหมู่ภัยธรรมชาติที่ฆ่าชีวิตคนจำนวนมาก หรือไฟไหม้ในสถานที่สำคัญ จะเป็นข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งอยู่บ่อยครั้ง แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีเคล็ดลับแก้เคล็ดที่โหราจารย์ได้แนะนำไว้ นั่นคือการเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อชาติ ในแบบที่เป็นกุศล นั่นคือการไปบริจาคโลหิต ท่านเชื่อว่าดวงเมืองมีเกณฑ์จะต้องเสียเลือดเสียเนื้ออยู่แล้ว แทนที่เราจะรอให้เลือดตกยางออก เพราะอุบัติเหตุหรือการทะเลาะวิวาท เราก็ชิงให้เลือดเป็นทานแก่สภากาชาดเสียก่อน เป็นการแก้เคล็ดแบบหนามยอกเอาหนามบ่ง เปลี่ยนจากเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นการต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ ซึ่งอานิสงส์นี้จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ปีนี้จึงเป็นปีที่ทุกคนต้องรัดเข็มขัดให้แน่นที่สุด อย่าสร้างหนี้ก้อนโตโดยไม่จำเป็น เก็บเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน และใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทในทุกย่างก้าว เพราะกรรไกรแห่งเศรษฐกิจและอุบัติภัยกำลังอ้าปากรออยู่ หากเราประมาทเพียงวินาทีเดียว คมมีดนั้นอาจจะฉับลงมาที่เราได้ แต่ถ้าเรามีสติและเตรียมพร้อม เราจะสามารถแทรกตัวรอดผ่านช่องว่างของกรรไกรนี้ได้อย่างปลอดภัย ตอนที่ 5 เดินทางมาถึงบทสุดท้ายของเรื่องเล่าแห่งชะตากรรม แม้ที่ผ่านมาเราจะเล่าถึงแต่เรื่องราวที่ชวนให้หนักใจ ทั้งสงครามน้ำท่วม คนโกง และเศรษฐกิจพัง แต่นั่นไม่ใช่บทสรุปทั้งหมดของชีวิตคนเรา เพราะในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส และในความมืดมิดย่อมมีแสงสว่างเสมอ หากเรารู้จักมองหาและคว้ามันไว้ ท่ามกลางมรสุมที่รุมเร้าทางรอดเดียวที่จะทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้คือ เกราะป้องกันทางใจ ท่านเจ้าคุณแห่งวัดพญาครุฑได้เมตตาแนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง5อย่าง ที่ควรค่าแก่การกราบบูชา เพื่อเป็นสิริมงคล และยึดเหนี่ยวจิตใจในปีมหาโหดนี้ เริ่มต้นด้วยพระแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ที่จะประทานความร่มเย็นเป็นสุขต่อด้วยพระพุทธโสธร และพระพุทธชินราช ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จ องค์ที่4คือหลวงปู่ทวด พระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยบารมี แห่งการแคล้วคลาดปลอดภัย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับปีที่มีเกณฑ์อุบัติเหตุสูง และองค์สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ ในปีที่พญานาคตาบอดอารวาส คือพญาครุฑหรือพญาสุพรรณเทพเจ้าแห่งเวหา ผู้เป็นไม้เบื่อไม้เมากับพญานาค ตามคติความเชื่อการบูชาพญาครุฑจะช่วยล้างอาถรรพ์ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และช่วยสะกดภัยพิบัติจากน้ำและงูให้เบาบางลงได้ ทั้งยังช่วยเสริมอำนาจบารมีในยามที่ต้องแข่งขันต่อสู้ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ การกราบไหว้บูชาเพียงอย่างเดียวนั้น ไม่เพียงพอท่านเจ้าคุณได้ฝากข้อคิด ที่เป็นแก่นธรรมสำคัญที่สุดไว้ว่า เครื่องรางของขลังจะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อ คนบูชาเป็นคนดี เกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่เหล็กไหลหรือผ้ายัน แต่คือศีลธรรมและความกตัญญู ในปีที่คนจะจ้องเอาเปรียบกัน คนที่มีศีลมีสัจจะ และมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณ จะมีเทวดาคุ้มครอง จะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ และรอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกามาได้ ราวกับปาฏิหาริย์ นอกจากนี้ในทางโหราศาสตร์ ยังมีความหวังเล็กๆซ่อนอยู่ นั่นคือบุญเก่าของบ้านเมือง ดาวพฤหัสบดี เทพเจ้าแห่งโชคลาภและปัญญา จะโคจรมาช่วยคุ้มครองดวงเมือง ช่วงเวลาสำคัญ แม้เราจะเจอศึกหนักแค่ไหน บุญกุศลที่บรรพบุรุษไทยได้สร้างสมไว้ จะช่วยดลบันดาลให้เรามีทางออกเสมอ อาจจะมีมิตรประเทศยื่นมือมาช่วย อาจจะมีการค้นพบทางออกทางเศรษฐกิจใหม่ๆ หรือวิกฤตที่ดูเหมือนจะตัน กลับคลี่คลายลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ ดังนั้นขอให้ทุกคนตั้งสติให้มั่น เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความตื่นรู้ เตรียมเสบียงให้พร้อมดูแลครอบครัว เตรียมร่างกายให้แข็งแรงเพื่อสู้งาน และเตรียมใจให้สงบด้วยธรรมะ ปีหน้าอาจจะเป็นปีที่ม้าทนงศึก จะพยศและลุยไฟอย่างบ้าคลั่ง แต่ถ้าเราคือกุนซือผู้ชาญฉลาด เราจะสามารถขี่ม้าตัวนี้ ฝ่าเปลวเพลิงไปสู่เส้นชัยได้ เรื่องเล่าในวันนี้จบลงเพื่อให้คุณได้เริ่มเขียนบทต่อไปของชีวิตด้วยมือของคุณเองชะตาฟ้าลิขิตมาส่วนหนึ่งแต่การกระทำของเราคือส่วนที่เหลือขอให้ทุกคนโชคดีมีสติและปลอดภัยจนกว่าจะผ่านพ้นพายุลูกนี้ไปได้แล้วพบกันใหม่เมื่อฟ้าหลังฝนสดใสกว่าเดิมค่ะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ